ครับสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะนะครับเมื่อวานนะครับเราได้ทบทวนความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานการดูดาวไปแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับเราจะสามารถแยกดาวที่อยู่บนท้องฟ้าได้อย่างไรครับว่าดาวดวงใดเป็นดาวฤกษ์นะครับแล้วก็ดาวดวงใดเป็นดาวเคราะห์เนาะเราได้เรียนรู้กันไปแล้วในเมื่อวานนะครับและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้ทบทวนความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการบอกทิศกันด้วยใช่ไหมครับเมื่อวานนะครับว่าเอ๊ะทิศไหนเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับเราจะสามารถสังเกตได้อย่างไรนะครับและใช้เครื่องมืออะไรไปบ้างเนาะเมื่อวานเราเราเนี่ยได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะเข้าสู่พื้นฐานการดูดาวใน step ถัดไปครับเมื่อนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับอันไหนเป็นดาวฤกษ์นะครับดวงไหนเป็นดาวเคราะห์นะครับทิศเป็นทิศอะไรบ้างนะครับเราจะเข้าสู่พื้นฐานการดูดาวแล้วครับว่าถ้าเราสนใจดาวดวงใดบนท้องฟ้านะครับและเราอยากจะบอกให้เพื่อนเนี่ยดูดาวดวงเดียวกับเรานะครับเราจะสามารถบอกได้อย่างไรครับนะในเมื่อเพื่อนอยู่ต่างสถานที่กันนะไม่ได้อยู่ในบริเวณเดียวกันหรือไม่ได้อยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับแต่เราอยากจะบอกเพื่อนให้ดูดาวดวงเดียวกับเรานะครับเราจะมีวิธีการบอกอย่างไรนะครับอ่ะโอเคนะครับเด็กๆต้องจินตนาการก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับออกไปยืนอยู่ที่บริเวณโล่งแจ้งนะครับไม่มีแสงไฟจากตึกรบกวนนะครับนะเป็นคนมีสามขาซะแล้วนะครับอ่ะหยวนหยวนนะโอเคครับสมมุติว่าอันนี้เป็นนักเรียนนะครับนักเรียนออกไปยืนในบริเวณที่โล่งแจ้งนะครับไม่มีแสงไฟรบกวนไม่มีแสงสว่างที่จะรบกวนการดูดาวนะครับออกไปยืนอยู่ในบริเวณนั้นนะครับล้อมรอบไปด้วยทิศทั้งสี่ทิศนะครับเหนือใต้ออกตกใช่ไหมครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับโลกของเราเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับทรงกลมครอบตัวเราอยู่เห็นไหมครับโลกของเราจะมีลักษณะคล้ายกับทรงกลมครอบตัวเราอยู่เมื่อสังเกตไปจนสุดลูกหูลูกตานะครับก็จะเห็นเส้นที่แบ่งระหว่างฟ้ากับดินใช่ไหมครับเส้นตรงนั้นก็คือเส้นขอบฟ้าที่แบ่งอยู่ นะครับนะสมมุติว่าครูสนใจดาวดวงสีแดงดวงนี้อะครับและครูอยากจะให้เพื่อนดูดาวดวงนี้เหมือนกับครูแต่ตอนนี้เพื่อนไม่ได้อยู่กับครูเพื่อนอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเราจะบอกเขาได้อย่างไรนะครับอันดับแรกครับเด็กๆจะต้องบอกมุมทิศกับเพื่อนให้ถูกต้องก่อนนะครับนะมุมทิศคืออะไรคะครูมุมทิศคือมุมที่เมื่อเพื่อนออกไปอยู่ตรงกลางสนามหรือกลางลานกลางแจ้งแล้วเนี่ยเขาจะต้องหมุนตัวใช่ไหมครับใช่ไหมหมุนตัวใช่ไหมครับเพื่อหันไปในทิศที่ถูกต้องใช่ไหมลูกนะครับจะต้องหมุนตัวเอ๊ะเขาจะต้องหมุนขนาดไหนเขาจะต้องเฉียงไปทางไหนมันคงไม่มีดาวดวงไหนอยู่ทางทิศเหนือพอดีเป๊ะดาวดวงไหนอยู่ทางทิศใต้พอดีเป๊ะขนาดนั้นหรอกใช่ไหมครับนะเขาจะหมุนไปทางไหนดีหรือเขาจะเอียงไปทางไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับเราสามารถบอกเพื่อนได้โดยการบอกมุมทิศหรือภาษาอังกฤษเรียกว่ามุมอัซิมุตนะครับให้เพื่อนเข้าใจนะยังไงครับครูมุมอะซิมุตคืออะไรนะครับเด็กๆต้องเข้าใจรูปร่างของวงกลมก่อนนะครับเราเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วเนาะนะครับวงกลมนะครับนี่มีลักษณะเป็นดังภาพนี้นะตอนนี้เราเอาวงกลมมาฉายข้างๆก็อาจจะมองเห็นเป็นวงรีนิดนึงนะครับนะเมื่อเด็กๆออกไปยืนตรงนี้ข้างนอกนะครับเด็กๆจะมีทิศล้อมรอบสี่ทิศใช่ไหมลูกนะครับครูก๊อฟให้ทิศเหนือนะครับเป็นศูนย์องศา นะครับนะการที่เราหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเป็นวงกลมนะครับนักเรียนทราบไหมว่าหนึ่งวงกลมเนี้ยมีมุมขนาดกี่องศาครับถึงจะหมุนเป็นวงกลม นะครับถ้าตอบไม่ได้ไปช่วยไปถามครูคณิตหน่อยนะแต่ครูเฉลยแล้วละกันนะครับในหนึ่งวงกลมนะครับวงกลมหนึ่งวงเนี้ยนะครับการที่เราหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบเป็นวงกลมเนี่ยนะครับค่ามุมจะมีขนาดอยู่ที่สามร้อยหกสิบองศา นะครับสามร้อยหกสิบองศายังไงนะครับถ้าครูให้ทิศเหนือเป็นศูนย์องศานะครับครูก๊อฟหมุนมาทางด้านทิศตะวันออกอันนี้คือหนึ่งฉากใช่ไหมลูกหนึ่งมุมฉากใช่ไหมหนึ่งมุมฉากอันนี้คือเก้าสิบองศา นะครับอ่าถ้าครูก๊อฟหมุนไปอีกหนึ่งมุมฉาก ก็จะไปถึงทิศใต้พอดีอีกเก้าสิบองศา ใช่ไหมครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะนะครับถ้าครูก๊อฟหมุนจากทิศใต้ขึ้นไปทางทิศตะวันตกอีกทีอีก หนึ่งมุมฉาก ก็เป็นเก้าสิบองศาตะกี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับอีกเก้าสิบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมนะครับอยากให้เป็นหนึ่งวงกลมยังขาดส่วนนี้อยู่หมุนจากทิศตะวันตกกลับไปทางทิศเหนือทิศเดิมอีกหนึ่งมุมฉากคือเก้าสิบองศา ใช่ไหมครับเจ็ดเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบ บวกกับอีก เก้าสิบ ก็เลยกลายเป็น สามร้อยหกสิบ ดังนั้นนะครับ มุมอะซิมุตนะครับ หรือบางคนเรียกอะซิมัต หรือถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆเรียกมุมทิศเนี่ยนะครับ เด็กๆจะสามารถหมุนรอบตัวได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศา จนถึง สามร้อยหกสิบ องศา คือค่าสูงสุดที่เด็กๆหมุนได้รอบตัวใช่ไหมครับนะ ดังนั้นมุมทิศเนี่ยจะมีค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศายัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ทำไมต้องรู้มุมอะซิมุตนะครับ อย่างที่ครูก๊อฟบอกว่าเวลาเราออกไปดูดาวดวงที่เราสนใจนะครับ ดาวมันจะไม่อยู่ทางทิศเหนือเป๊ะๆนะครับ ถ้าอยู่ทางทิศเหนือเป๊ะๆก็บอกเพื่อนเลยว่าออกไปนะครับ หันหน้าไปทางทิศเหนือจบเลยใช่ไหม ไม่ต้องบอกมุม มุมทิศหรือมุมอะซิมุตใดๆจบใช่ไหมนะครับ หรือออกไปนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพื่อนก็หันไปทางทิศตะวันออกเป๊ะ หน้าก็จะชี้มาทางนี้เป๊ะเลยนะครับ หน้าชี้มาทางนี้เป๊ะเลย ถ้าดาวอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะก็ดีไป แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยดาวที่เราสนใจหรือสิ่งที่เราสนใจอ่ะ มันไม่ได้อยู่พอดีเป๊ะกับตรงทิศขนาดนั้นหรอกใช่ไหมครับนะ มันอาจจะมีเฉียงเยื้องเฉียงเฉียงอยู่ เช่นดาวอาจจะอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย อ่ะเนี่ยเนี่ยอยากให้ดูดาวดวงเนี้ย แล้วเราจะบอกเพื่อนว่าทำมุมอะซิมุตเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องบอกเป็นตัวเลข เราจะไม่สามารถบอกเพื่อนได้แล้วว่า เฮ้ยหันหน้าไปทางทิศเหนือดิ มันก็ไม่ตรงกับดาวสิใช่ไหม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกสิ เอ้า มันก็เกินดาวที่เราต้องการดูใช่ไหมครับ ฉะนั้นมุมอะซิมุตหรือมุมทิศจึงมีความสำคัญมากนะครับในการดูดาวนั่นเองเนาะ เพราะเราจะต้องใช้ในการบอกนั่นแหละครับ บอกว่าเพื่อนออกไปเพื่อนจะต้องหมุนตัวเองเท่าไหร่นะครับ หมุนตัวเองหันหน้าไปเท่าไหร่เนาะ นะ อันนี้คือความสำคัญของมุมอะซิมุต เด็กๆทราบไว้เนาะว่ามีค่าตั้งแต่ ศูนย์ องศาถึง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ นะ อ่ะ มาลองดูซิว่าถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะพอคิดออกไหมนะครับ คุณครูขออนุญาตตั้งโจทย์แล้วกันนะครับว่าเราอยากจะดูดาวจังเลย ให้เราออกไปข้างนอกนะครับ เมื่อออกไปข้างนอกตรงบริเวณลานกว้างแล้ว อันดับแรกให้นักเรียนหันหน้าไปทางทิศเหนือ อ่ะ ทุกคนก็หันหน้าไปทางทิศเหนือ ปัง จากนั้นให้นักเรียนหมุนมุมอะซิมุตหรือมุมทิศ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา อ่า สมมุติ หนึ่งร้อยยี่สิบ เด็กๆก็ต้องเริ่มหมุนจากทิศเหนือใช่ไหมนะครับ ตืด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  หยุดแค่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ถ้าหยุดแค่ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออก ทิศตะวันออกมันแค่เก้าสิบใช่ไหมครับ ครูก๊อฟต้องการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครูก็ต้องหมุนเกินมาอีกนิดนึง ตืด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  อ่ะ ประมาณตรงนี้ละกัน โอเค ฉันจะหันหน้ามาตรงนี้นะ อ่าฉันจะหันหน้ามาตรงนี้นะอ่ะยิ้มแฉ่ง โอ้ครูใช้เมาส์เขียนลูกเด็กๆอย่าบูลลี่ครูนะนะครับอ๋อรู้แล้วว่าอ๋อฉันต้องหมุนจากทิศเหนือเนี่ยหมุนลงมาแบบนี้นะครับถึงจะได้มุมอะซิมุตหรือมุมทิศหนึ่งร้อยยี่สิบองศาโอเคฉันหันหน้าถูกแล้วเห็นไหมครับนี่คือขั้นตอนแรกของการดูดาวหนูจะต้องหันหน้าให้มันถูกทิศนะครับนะการหันหน้าให้ถูกทิศก็ต้องบอกมุมทิศหรือมุมแอซิมุตนั่นเองนะครับเมื่อบอกทิศหันหน้าถูกแล้วต้องบอกอะไรต่ออีกเด็กๆจะต้องบอกมุมเงยครับอ่ามุมเงยหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่ามุม altitude นะครับ altitude นะครับ altitude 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 ไม่ใช่ altitude นะลูก altitude อ่ะถ้าใครจำไม่ได้ก็จำไปเลยเงยเงยจูดเงยจูดเงยตูดอะไรก็ว่าไปนะครับนะมุมเงยภาษาอังกฤษใช้คำว่ามุม altitude นะครับนะเมื่อเราหันหน้าไปถูกทิศแล้วอ่ะนะครับอ๋อเพื่อนบอกให้ออกมาครับครูแล้วเพื่อนบอกให้หมุนทำมุมทิศไปเลยครับครูเอาหมุนไปเลยครับอ่าพอหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเออ หันหน้าถูกทิศแล้วเราจะต้องเงยขึ้นไปดูบนท้องฟ้าใช่ไหมครับเออแล้วจะเงยขึ้นไปมากน้อยขนาดไหนอะครูต้องเงยแบบโอ้โห สุดคอเลยไหมนะครับหรือเงยนิดเดียวเงยไม่ถูกใช่ไหมฉะนั้นเราก็จะต้องบอกการเงยของเพื่อนนะครับว่าให้เขาเงยมากหรือเงยน้อยหรือเงยขึ้นไปแบบสูงแค่ไหนนะครับโดยการวัดออกมาในรูปของมุมเงยนั่นเองนะครับนะวิธีการวัดมุมเงยเด็กๆสังเกตจากภาพที่ครูก๊อฟเตรียมมาให้นะครับเราจะวัดจากเส้นขอบฟ้าคือเส้นที่แบ่งระหว่างฟ้ากับดินขึ้นไปใช่ไหมครับเราจะไม่วัดจากพงหญ้าเราจะไม่วัดจากปลายสุดของต้นไม้ที่เราเห็นไม่ใช่นะครับเราจะวัดจากเส้นขอบฟ้านะครับคือเส้นที่แบ่งระหว่างพื้นกับฟ้า นั่นเองนะครับคราวนี้เวลาเราวัดมุมเงยนะครับเราคงไม่ใช้ไม้บรรทัดไม้โปรเทคเตอร์ไม้ครึ่งวงกลมไปวัดมุมขนาดนั้นหรอกนะครับเราสามารถที่จะประมาณมุมได้นะครับหรือประมาณมุมเงยได้โดยใช้นิ้วของเรานั่นเองนะครับมีหลักอยู่แบบนี้ครับนะถ้าเด็กๆใช้นิ้วก้อยนะครับวัดจาก วัดจากอะไรลูกวัดจากเส้นขอบฟ้าใช่ไหมครับจนถึงอะไรลูกจนถึง หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วก้อยนะครับอย่างเงี้ยหนึ่งนิ้วก้อยนะครับนั่นหมายความว่าแล้วเห็นดาวพอดีนั่นหมายความว่าเพื่อนจะต้องเงยขึ้นหนึ่งองศา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเออมันน้อยเกินไปครูแต่ว่ามันพอดีกับสามนิ้วเลยถ้าผมเอาสามนิ้วออกมานะครับเอามาวางไว้ครับเอามาวางไว้จากเส้นขอบฟ้าขึ้นไปที่ปลายของดาวอุ้ยพอดีเลยครูนะครับแสดงว่าเพื่อนต้องทำมุมเงยจากเส้นขอบฟ้าเงยขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยห้าองศานะครับแต่ถ้าใช้หนึ่งกำปั้นนะครับจากเส้นขอบฟ้าข้างล่างไปถึงดวงดาว ที่เราสังเกตเห็นนะครับอุ้ยพอดีเลยครูแสดงว่าเพื่อนจะต้องเงยขึ้นไปสิบองศา นะครับ หากใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะครับผมนะสองนิ้วแต่ไม่ได้วัดมุมแบบนี้นะนะครับ วัดโดยการเอานิ้วชี้อยู่ด้านล่างของเส้นขอบฟ้าใช่ไหมครับนี่ขอโทษครับ เอานิ้วก้อยอยู่ด้านล่างของเส้นขอบฟ้านะครับ แล้วนิ้วชี้มันพอดีชี้กับดวงดาวไปถึงดวงดาวที่เราอยากให้ดูพอดีเลยนะครับ แสดงว่าเพื่อนต้องทำมุมเงยหรือว่าออกไปวัดมุมเองโดยเงยขึ้น สิบห้า องศานะครับ นิ้วชี้กับนิ้ว นิ้วอะไรวะ นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะครับ มันจะแทนค่ามุม สิบห้า องศานะครับ แต่อันนี้มันเป็นการประมาณค่ามุมเงยนะครับ คร่าวๆคงจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ใช่ไหมนะครับ หรือครึ่งวงกลม เพราะว่าขนาดของมือของเราก็จะไม่เท่ากันอีกใช่ไหมนะครับ ขนาดมือของผู้ใหญ่กับขนาดมือของเด็กอย่างเราก็ไม่เท่ากันอีกใช่ไหม ก็จะเป็นได้เป็นแค่การประมาณค่ามุมเงยเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากบอกเพื่อนว่าเอ้ยเงยขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ หนูก็สามารถใช้สัญลักษณ์มือนะครับนะ ค่อยๆวัดจากเส้นขอบฟ้าขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นเราอยากให้เพื่อนดูดาวดวงสีเหลืองเนี่ยดวงนี้นะครับนะ เพื่อนจะต้องเงยขึ้นไปสูงเท่าไหร่ล่ะ เราก็อาจจะเริ่มวัดนะครับจากนิ้วชี้กับนิ้วก้อย อันนี้คือ สิบห้า องศาใช่ไหมลูก ยังไม่ถึงดาวเลย ต่อนิ้วขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะ นิ้วชี้กับนิ้วก้อยเหมือนเดิม โอ้ยยังไม่ถึงดาวเลยนะครับ ใช้นิ้วชี้ใช้กำปั้นอีกหนึ่งกำปั้น โอ้ถึงดาวพอดีเลย แสดงว่าเพื่อนจะต้องทำมุมเงย เงยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ จากเส้นขอบฟ้าเนี่ย เงยขึ้นไปบนท้องฟ้าถึงจะเห็นดาวดวงที่เราอยากให้ดูเนี่ยนะครับ ในค่ามุมเงยที่มีค่าเท่ากับ สี่สิบ องศานั่นเองนะครับ พอเข้าใจไหมครับ อันนี้จะออกแนวคณิตศาสตร์นิดนึงนะ ดังนั้นครับครูก๊อฟสรุปเพื่อไม่ให้ปวดหัวไปมากกว่านี้นะครับ คุณครูสรุปเลยแล้วกันครับว่าการที่เราจะดูดวงดาวได้นะครับ เด็กๆจะต้องนะครับ หนึ่ง รู้ทิศ สี่ทิศก่อนใช่ไหมครับ สอง เด็กๆจะต้องมีความรู้เรื่องมุมนะครับ เมื่อเราออกไปกลางสนามกลางแจ้งแล้ว เราจะต้องหมุนให้ถูกครับว่าเราจะหมุนไปทางทิศไหนนะครับ มากน้อยแค่ไหน โดยการบอกเป็นค่ามุมนะครับ มุมนั้นนะครับที่เราจะก้มหน้าหาแล้วก็หมุนไปตามพื้นน่ะ มุมนั้นเราเรียกว่ามุมทิศนะครับ หรือมุมอาซิมุต เมื่อเราหันหน้าไปถูกทางแล้วนะครับนะ เราก็ต้องเงยขึ้นดูดาวบนท้องฟ้าใช่ไหมครับนะ เราจะเงยขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องวัดครับนะ โดยใช้ค่าประมาณจากมือในการวัดมุมเนาะ ประมาณมุมเอานะครับ มุมที่เราเงยขึ้นไปนั่นเราเรียกว่ามุมเงย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่ามุม altitude นะครับ เราก็จะสามารถดูดาวดวงเดียวกับเพื่อนนะครับ หรือดูดาวตามคำสั่งของคุณครูได้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับในการดูดาวนะครับ เด็กๆไม่ต้องงงนะ ถ้าต่อไปนี้คุณครูบอกว่าให้เด็กๆออกไปนะครับ บริเวณลานกว้างนะ ออกไปแล้วนะครับ ให้เด็กๆหมุนมุมทิศจากทิศเหนือโดยเริ่มจากทิศเหนือนะครับ เป็นมุม เก้าสิบ องศา เด็กๆก็ต้องหันให้ถูก เก้าสิบ องศามัน ประมาณหนึ่งฉากใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งมุมฉากใช่ไหม ก็ต้องหันให้ถูกว่าหนึ่งมุมฉากมันอยู่ประมาณไหน พอหันหน้าถูกแล้วคุณครูอาจจะอาจจะสั่งนะครับ หรืออาจจะแนะนำว่าให้นักเรียนนะครับ เงยนะครับ ดูดาวนะครับ โดยวัดมุมเงยขึ้นไป จากเส้นขอบฟ้าเป็นมุม สี่สิบห้า องศา อย่างเงี้ย เด็กๆก็ต้องคิดว่า สี่สิบห้า องศาเราใช้มืออะไรประกอบกันได้บ้างถึงจะเป็น สี่สิบห้า องศา บางคนใช้กำปั้นใช่ไหมลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบ แล้วค่ะครู ขาดอีกห้า ทำไงนะ ใช้นิ้วสามนิ้ว วัดไปอีกห้า ใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว สี่สิบห้า องศา นะ ดังนั้นในชั่วโมงนี้สรุปเนาะ การจะดูดวงดาวแบบเบสิกพื้นฐานได้นะครับ ต้องรู้ทิศ รู้ทิศแล้วต้องรู้มุมนะครับ มุมอะไรบ้างที่เราต้องรู้ในการดูดาว มุมทิศหรือมุมอัลซิมุต หมุนให้ถูก หมุนได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศาถึง สามร้อย องศา หมุนได้รอบตัวเราเลยนะครับ กับมุมประเภทที่สองก็คือมุม อัลติจูด หรือภาษาไทยเรียกว่ามุมเงยนั่นเอง ทราบได้โดยการประมาณโดยใช้มือใช่ไหมครับ ประมาณค่ามุมเงยได้นั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็คงทบทวนในเรื่องเกี่ยวกับการดูดาวไว้เท่านี้ก่อน แต่ part การดูดาวนะครับ จะไม่จบเพียงเท่านี้นะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาทบทวนกันต่อครับ เพราะมันยังเหลือเรื่องแผนที่ดาว ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ที่เด็กๆจะต้องใช้เป็นนะ แต่แม่เสียดายเราไม่ได้เจอกันในโรงเรียน ก็เลยไม่ได้สอนใช้แผนที่และให้เราประดิษฐ์แผนที่แผนที่ดาวกันเลยนะครับ แต่ครูก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดเนาะนะ เพื่อที่เราจะได้ใช้แผนที่ดาวในการดูดาวเป็น เพราะบางทีการดูดาวแบบนี้ก็งงเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามองขึ้นไปแล้ว เออ ดาวดวงนั้นมันชื่อว่าอะไรนะครับ หรือกลุ่มดาวเหล่านั้นที่มันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะ มันมองเห็นเป็นรูปอะไรนะครับ เราสามารถรู้ได้โดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าแผนที่ดาวนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในชั่วโมงถัดไปนะครับ เราจะมาทบทวนเรื่องการใช้แผนที่ดาวกันดูอีกสักหนึ่งรอบละกันนะครับ ก่อนสอบ สำหรับวันนี้นะครับ พอละนะครับ เกินและความรู้ของเราแน่นเอียดแล้วนะครับ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ